มาดูคุณปู่ทองใบนะคะ
ลงจากรถนะครับ
ลงรถนะจ๊ะอุ้ยเป็นบุญตามากๆเลยนะคะ
ก็
งานแรกของคุณปู่ทองใบนะคะ
ว่า
นี่อุ้ยสง่ามากนะคะ
ปู่จะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยครับ
ก็วันนี้ก็นะคะแห่คู่นะคะ
ก็มีเสียงรบกวน
กับพี่หนุ่มสุรินทร์ของเรานะคะ ดูบารมีคุณปู่นะคะอุ้ยพูดแล้วขนลุกเลยนะคะอุ้ยหล่อมากๆงายาวนะคะอุ้ยดูคุณปู่นะจ๊ะ ฝากนะคะ ใครเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นสิริมงคลด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ความ บารมีของคุณปู่ทองใบนะคะ งานนี้งานแรกนะคะ ดูนะคะ งายาวนะคะ สวยมากๆเลย ฝากเป็นกำลังใจให้คุณปู่ด้วยนะคะ เป็นงานแรกของคุณปู่ค่ะ วันนี้ควบคู่กับพี่หนุ่มนะคะ งานเดียวกันนะคะ บ้านเดียวกันนะคะ มากับพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ พี่หนุ่มก็มากับคุณปู่นะคะ อุ้ยนะคะ <laughs> สูงนะคะ สูงมากคุณปู่ไม่ถนัดนะคะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้คุณปู่ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ความหล่อของคุณปู่ทองใบค่ะ ขอบคุณ